เดี๋ยวก่อน
เออ
เล่นเล่นดูตามม้าตาเรือบ้างพี่ร้องด้วยเหรอครับ
เอาดู พี่เขาเดิน พี่เขาเดินมากะยืนกลางเลย
เออเออ วันนี้อ่าในนี้ทำไมเราต้องขึ้นมาสองคนนอนท้ายด้วยเนี่ย
ก็เออเราเคยมีความทรงจำร่วมกันแถวๆนี้ครับผม
โอ้ย ไม่ใช่พูดพูดจาชวนคิดลึกแล้วเออ
คิดไปเองไง
เออ
เออ
เออคิดว่าอะไรดีวะ
ไม่คือเราเคยร้องเพลงด้วยกันเนาะ
ครับเดี๋ยวก่อนก่อนร้องเนี่ยขอประชาสัมพันธ์งานนี้นิดนึงได้ไหมคุณ
ได้ครับ Smile @ Siam
Smile at Siam นะครับผมนะอยากเชิญชวนทุกคนนะถ้าตอนนี้เนี่ยสำหรับใครนะที่มีเพื่อนอยู่ที่บ้านนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมแล้วกดเบอร์นะครับกดไปเลยนะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองครับผม ไม่ไม่ไม่ใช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 ่เดี๋ยวกัน กดเบอร์ไปโทรหาเพื่อนโทรหาเพื่อนเสร็จปุ๊บบอกให้มางาน Smile at Siam เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีหลายเวทีนะฮะ
ก็ก็บอกให้ไปซื้อเลยซีดีของดิวอะ
มี โอ้ย ซื้อซื้อซื้อเลยได้ไหมครับ ซื้อเลยแล้วกันนะฮะ
เออ มานั่งโหลด
เออ
โฟร์แชร์ก็ได้ไหม เราเล่นเราเล่น
อ่า
อ่าก็ซื้อซื้อที่มันถูกต้องนะถูกกฎหมายนะเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าไปไปโหลดมามันก็
ใช่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมางานนี่ก่อน <laughs> กลับมางานนี่ก่อนงาน Smile at Siam นะครับเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานเพราะว่ามีทั้งสี่เวทีด้วยกันมีที่นี่สยามพารากอนตรงนี้นะ
อ่าอ่า ครับ ถ้าอยากอยากมีส่วนร่วมนะครับ
ครับผม
ก็นั่งรถมาที่นี่นะฮะแล้วก็มายืนยิ้มนะฮะ
อ่าบางจริงอ่ะมายืนยิ้มแล้วแบ่งปันความสุขให้ทุกคนก็มีความสุขกันแล้วนะ
ใช่ครับผมก็
มีมีเวทีไหนบ้างครับเวทีนี้แล้วก็ เอ่อสยามสแควร์ซอยสามนะฮะ
ที่ไหนกันฮะ
เอ็ม บี เค นะครับผมแล้วก็ ที่ไหนอีก
สีลมซอยสอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งที่ไหนครับ สยามสแควร์ซอยสามมีสยามพารากอนมี เอ็ม บี เค แล้วก็สยามเซ็นเตอร์เยี่ยมมาก
ใช
ไม่ได้ตายนะเนี่ย
่ สุดยอดจริงๆนะครับ
เออ
ช่วยได้ทุกเมื่อ
ครับผม
จริง
ขอร้องวันนี้เราจะมาร้องเพลงด้วยกันใช่ไหม
เพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่เราเคยซ้อมกันนะครับกล่าวว่าจะร้องด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เราก็ไม่ได้ร้องนะครับเพราะว่าผมลืมเอา
ครับผม
เอ็ม ดี มาครับ แต่วันนี้เนี่ยเอามาแล้วครับเลยได้ร้องแล้วนะฮะ
ไงก็ ช่วยร้องด้วยนะฮะเพราะว่า
ครับผม
เนื้อก็ไม่ค่อยแม่นอีกแล้ว
ไปบอกเขาสมดโถ
ดิวมากินน้ำกับเราได้ไงอ่ะ ดิวกินของดิวมีน้ำดิว
เราหยิบคนละขวดกับนายนะ
อ๋อ
เออ อ่ะ พร้อมไหมครับ
อ๋อให้รีบ
ให้รีบให้รีบ
เพราะว่าต้องมีงานต่อมีงานต่อครับมีงานต่อรีบร้องเลยนะ
อืม
นะฮะช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณน้ำตาครับผม
ครับผม
เรื่องราวทุกอย่าง ที่ฉันได้ฟัง บอกตัวเองอีกครั้งฉันกำลัง ฝันไป แค่คำที่บอกว่าเธอเสียใจ ยังไม่พอใช่ไหมแกล้งมาทำไรกัน ไม่ใช่ฉันคนนี้ ที่ต้องถูกทิ้งไป ไม่ใช่เธอคนนี้ที่กำลังตีจาก และก็คือคนนั้นที่ได้ก้าวเข้ามา คือน้ำตาที่ช่วยเตือนว่าฉัน ขอบคุณน้ำตาที่ปลุกฉันให้เตรียมรับมือกับคืนวันที่ยังไม่มีเธอ ตั้งแต่วันนี้ไปขอบคุณที่ทำให้ได้รู้ว่าจริงและเธอไม่ได้รักฉันมากมาย ให้โลกให้ฝันไป ตื่นมาเธอก็ไป ก็เท่านั้น ด้วยกันทุกวัน บอกตัวเองอีกครั้ง ฉันกำลัง ให้ตัวฉันปล่อยให้ตัวฉันปล่อยให้ยอมเข้าใจ เพื่อจะมีคนใด ไม่ใช่ เรื่องเธอ ไม่ใช่ฉันคนนี้ที่ต้องถูกทิ้งไป ไม่ใช่เธอคนนี้ ที่กำลังตีใจ แต่ก็คือคนนั้นที่ได้ก้าวเข้ามา โอ้ และก็คือน้ำตาที่ช่วยเตือนว่าฉันไม่ฟังขอบคุณน้ำตาที่ปลุกฉันให้เตรียมรับมือกับคืนวันที่ไม่มีเธอ ตั้งแต่วันนี้ไป ที่ทำให้ได้รู้ ที่จริงนั้นเธอไม่ได้รักฉันมากมาย หลอกให้ฝันไป ถึงมาเจอเข้าไป ก็เท่านั้น ที่ไม่มีเธอ ตั้งแต่วันนี้ไปขอบคุณที่ทำให้ได้รู้ที่จริงแล้วเธอไม่ได้รักฉันมากมาย ลองให้ฝันลองให้ฝันมาเธอแค่
For let me know that you never love me.
No, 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 no.
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มดิวกับหนุ่มฟลุ๊คจากเดอะสตาร์ครับผม